ครับ สวัสดีครับกระผมนายพงศกรกันขำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางคนเปือยนะครับ วันนี้ทางโรงเรียนบ้านบางคนเปือยนะครับ ได้นำนักเรียน แล้วก็คณะครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ มา ทำกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็คือเป็นวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษานะครับ ซึ่งทางโรงเรียนได้เห็นความสำคัญนะครับของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งได้จัดกิจกรรมนะครับ ได้นำนักเรียน และคณะครูนะครับ ทำกิจกรรมในส่วนของ ถวายเทียนจำนำพรรษานะครับ ซึ่งจะให้นักเรียนคณะครูเนี่ย ได้เวียนเทียนนะครับ เพื่อเป็นการ สืบทอดพระพุทธศาสนา แล้วก็จะได้รับศีลรับพรจากพระคุณเจ้านะครับ ในลำดับต่อไป ซึ่งทางเรียนบ้านคนเปือยนะครับ ก็จะ ขับเคลื่อนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของ วันพระพุทธศาสนา ขอบคุณครับ